นั่งเก้าอี้ราคา3 ล้านเลยนะแจกตั๋วนะ ก็ใส่ดินไปนะครับ ขากลับหลังจากเทดินเสร็จก็มารับตั๋ว แจกตั๋วไปแล้ว ปรับถนนให้วิ่งอย่างดีนะครับใช้ รถเกต เนี่ยครับเป็นการปรับถนนให้รถ10 ล้อวิ่ง เอาดินไปทิ้งนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI 2526นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพา ท่านมาชมนะครับ การแจกตั๋ว ของหจก.TIANCHAI 2526นะครับซึ่งมี ใช้เก้าอี้แจกตั๋วที่มาตรฐานแล้วครับ ราคา3 ล้านเลยนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เดินไปดูใกล้ๆคนแจกตั๋ว เอา สาวๆแจกตั๋วสัมภาษณ์หน่อยดิ มาสัมภาษณ์หน่อยเอามองหน้านี้ทำไมอ่ะนั่งดีๆนั่งเก้าอี้ราคา3 ล้านเลยนะแจกตั๋วนะ เนี่ยครับแจกตั๋ว นะครับ วิธีการแจกตั๋วนะครับจะแจกช่วงที่รถเทดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งมาเอาตั๋ว ตรงนี้นะครับ รถบดเหลือใช้ครับมาทำเป็นเก้าอี้นั่งแจกตั๋วพอดีสูงพอดีกับกระจกรถ10 ล้อพอดีนะครับ แจกตั๋วไปแล้ว ชมขบวนรถ10 ล้อที่ถอยเข้าเอาดินนะครับ แล้วก็จะวิ่งผ่านตรงนี้มาหลังจากเทดินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมา รับตั๋วตรงนี้นะครับ เนี่ยครับคนแจกตั๋วก็จะอยู่บนเก้าอี้ ราคา3 ล้านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ดินไปนะครับ ขากลับหลังจากเทดินเสร็จก็มารับตั๋ว นะครับ นะครับใส่ดินระดับนี้ครับใส่ดิน ปรับถนนให้วิ่งอย่างดีนะครับใช้ รถเกต เนี่ยครับเป็นการปรับถนนให้รถ10 ล้อวิ่ง เอาดินไปทิ้งนะครับ มาแล้วครับ แจกตั๋วได้ก็ทำหลายหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายน้ำมัน เบิกจ่ายน้ำมันให้กับรถ10 ล้อ นะครับว่างๆตอนช่วงกลางวันก็มาช่วยแจกตั๋ว นะครับ เกตเดอร์จะมาประจำการที่นี่2 คันนะครับ ช่วงล่างของ10 ล้อเนี่ยจะไม่ช้ำเลยครับทำถนนไม่วิ่งอย่างดี เรียบกว่าถนนลาดยางอีกครับ นะครับแจกตั๋ว นะครับนั่งแจกตั๋วบนเก้าอี้ราคา 2-3 ล้านเลยครับ หลังจากช่วงเช้ามีฝนโปรยปลายนะครับวันนี้จะช่วงบ่ายมาก็แดดปกติครับ ทำงานสะดวก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกันใหม่กับเทียนชัย2526คลิปนี้สวัสดีครับ